ดกิจนะฮะผมขออนุญาตเสริมดวงนะฮะชะตาของ ไอ ดี นี้ก่อน ดูจากรูปทรงแล้วใช้ชื่ออาร์เนอร์ชล็อตฟอร์มค่อนข้างที่จะเหี้ยมนะฮะค่อนข้างที่จะชนะยากนะฮะเราเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะครับเปลี่ยนชื่อนะฮะ ไป นะและนี่คือชื่อใหม่ในวงการนะ Tech Top Price นะอืมอ่ะอันนี้ขออนุญาตกด อ เพราะว่ามันได้ประมาณสองใบ นะครับหนึ่ง สองอ่ะปานี้ไปกด อ ก่อนนะฮะเพราะว่ามีสองใบ ตกใจแล้วสินะฮะเงินนี่เกือบห้าสิบเลยนะผมว่าสโคปอันอันอันหนึ่งอ่ะมันไม่เยอะเว้ย ดีอยู่อ่ะโดไป อังกฤษนะฮะ อาร์ บี และลูกรักมาแล้วไงเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ จัดไปผมไม่ได้แอบขำผมตั้งใจขำเลยนะฮะตั้งใจขำเลยครับนะฮะเฮ้ย เฮ้ยกาก้าวะเนี่ย เชี่ย ใบนี้อ่ะพาเราแพ้พี่โทเดี๋ยวดูก่อน ใบนี้อ่ะพาเราแพ้พี่โทเชี่ยลาฟินยาไอ้ลามีนยาเมาวะ อะไรวะเนี่ยอยากได้เมสซี่อยากได้ ซี อาร์ เซเว่น อาร์ ไนน์ นะฮะ อาร์ โหน่งก็ได้นะไป ไป LE หรือว่าอะไรก็ได้หกสิบ สามสิบห้าเออแล้ว LE สเปน ปีกขวาใครวะ อุ้ยเปโดเหรอ ตัวแรกนะครับขออนุญาตไม่เต้นนะเก็บแรงเต้นไว้ใบท้ายนะใบแรกครับนะฮะ บวกสิบ บวกสิบ เฮ้ยโจนี่แมนนะฮอลแลนด์ ซี เอ็ม ใครวะ โอ้โหหุ้ยชไนเดอร์ นะ โอ้ชไนเดอร์ นะ ไหวปะวะ ขอท่านี้นะฮะขอเป็นแบบตัวโทนี่โค้ดดีเคได้ไหมมา เห็นว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ยูเว่ อิตาลี ซี เอฟ ใครอะ โอ้โหเดเปโร่ร้อยสามสอง ใบแรกครับบวกสิบนะฮะสองใบ เจ็ด เค คลิปนี้มีคำตอบไปครับ ไป เฮ้ยจวนี่แมน เอโต้ บวกสิบป่ะ โอ้โห จัดไปร้อยดับ เฮ้ย ดับเบิลยู พี เยอรมัน ซี เอ็ม จามามูเซล่า แอล อี ยี่สิบสี่ โน เซเว่น ดับเบิลยู บี บี แอล ดี บี ดี โอ ยี่สิบห้า เอช อาร์ อันนี้กดเลยไม่ต้องเต้นนะครับ เดี๋ยวดวงมันเคลื่อนนะฮะ ยู ซี แอล ครับ เบลเยียม ปีกซ้าย โดกูโอ้โหเชเดมี่นะ โดนกูแน่ ฟูมาดริดนะฮะ <laughs> ร้อยแปดเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่ารุนได้นะ อันนี้คือกล่อง reward สี่มันการ์ดจะเยอะหน่อยนะ เออ แล้วเป็นอุ้ย แอล อี วะ อาร์เจนตินา ซี บี ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ฟูเนตโมรี่นะฮะ แน่นอนครับว่าเป็นนักสืบชื่อดังครับ โมริโทโกโร่เฮ้นะ ไม่ใช่ครับนะ อันนี้เคยอยู่เอเวอร์ตันร้อยเก้านี่ขอขอเป็น แอล อี หน่อยแล้วกันนะครับ นี่คือเปิดมานี่คือกำลังเขาเรียกว่าขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเป็น ยู ซี แอล ครับ สเปน อาร์ เอ็ม เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว มากอสนะ มากอส มากอสโยเรนเต้นะโย่ดีใจเว้ยโอ้ขอเป็นโด แอล อี นะ โดโนเซเว่น ยู ซี แอล ฮะ ปาโชกดเลย กดแบบไวๆครับ ไม่ต้องมีพิธีอุรุกวัย อ๋อ อุรุกวัยนี่ก็โดฟอร์ลัน ลูคัสตอเรล่า ร้อยสิบสามนะฮะ ลุยครับ อืม ไม่ต้องมีวิธีอะไรมากนะฮะ กดเลย บอลลงดอ อิตาลี ซี บี คานาวาโร มอรินี่ มอรินี่ว่ะโอ้ สามหมื่นนะฮะ โอเค ตามนี้ ถ้ามันไม่ดีอย่าทำตามนะครับ อืม เปิดพอแล้ว แค่นี้ ร้อย แอล อี บอลลงดอว่ะ โอ้คืนนี้ดาวกิสว่ะ ดาวกิส เออ โทนี่ท็อปไพนะฮะ กด สิบสาม ใบ ถ้า แอล อี ออกมีเฮนะครับ มีเฮ แต่ผมต้องเต้นให้เฮียด้วย reward หนึ่งกี่เค เดี๋ยวดูให้เทค ได้เติมหรือยัง โอ้ย โอ้โห มาแล้วตรงนี้ ยู ซี แอล มาดริด ลูดิเกอร์เฮ้ไรกาดโอ้โห ไอ้เหี้ยหกหมื่น และนี่คือนะครับ เจ้าของร้านมหาเขาเรียกว่ามหาทุกพาร์ท LE ครับ ฝรั่งเศส เอส ที เชี่ยอะองรีปะโหราคาเซตว้าวเชี่ยร้อยสามสิบโอ้โห ประเทศอะไรวะเนี่ยเนโสโปเตเมียฮะเฮียแม่งทักน้อง ไม่ต้องเต้นนะ โอเคครับ นั่งสมาธินะนะสกรีเจอร์ไปซูเอโดอาเบยูอูว้าว ยู ซี แอล ครับ อาร์เจน เอส ที เฮ้ย ฮูเลียน อาวาเลส อ่าสองมือสองสองโด LE ก็ได้นะ จะได้เอานอกเพื่อที่จะให้เฮียเขาเขาเรียกว่าเสริมทัพต่อ และนี่คือใบท้ายของเฮียมหานะครับ ไป LE ครับ อิตาลี ซี บี ใครวะ เนต้าครับ สามห้าศูนย์นะชื่อใหม่ครับ โทนี่ทรอปไพเอาให้ครับ อืมเอาให้ครับ เอาหน่อยเว้ย ดับเบิลยู บี เยอรมัน ซี ดี เอ็ม โอ้โห นะฮะ เจ้าเก่านะฮะ คนดี คนเดิมนะฮะ มัตเทอูดนะฮะ อุดอุดอยากเจอนะบุ๊กไว้ เพราะว่าชื่อใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะฮะ ไปครับนะบุ๊กมาโอ้มอร์แกนโรเจอร์โอ้โห ราคามึงอะไรวะเนี่ย ผมอยากได้ฟอร์ลัน หรือว่านักเตะทรงผมไดโกโรนะฮะ หัวโล้นๆนะฮะ ตำนานบราซิล และนี่คือโรนัลโด หลุย นาซาริโอ เดริมานะครับ โทนี่ ท็อปไพเอาหน่อยเว้ย LE ครับ เช็ค โอ้โห เน็ตเวดป่ะ โอ้โห ยูเว่ร้อยสิบสามนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดโอ้ สบาย และ อาร์ ร้อยสิบสามอันนี้คือขอเป็น เอ่อ โดหน่อยนะฮะ โดหน่อย เฮ้ย LE ว่ะ นะ อิตาลีก็ขอเป็น เอ่อ โดหน่อย เอ่อ โดหน่อยเฮ้ยเฮียมาแล้วสัตว์เชื่อจริงไหมเนี่ยเฮีย เฮ้ย มัน No Seven หน่อย No Seven ออกไหม คลิปนี้ให้เป็นคำตอบนะฮะ กดเลย No Seven No Seven No Seven เฮ้ย LE อิตาลี ซี บี ใครวะ คานาวาโร่ปะเฮ้ย สองห้าศูนย์ Top Price ดับเบิลยู บี No Seven ยี่สิบสี่ ยู แอล อี กดเลยครับนะ ไปทางมือทองเลยแล้ว มาฟินดูพี่ก่อนนะ เฮ้ย No Seven อังกฤษ มีขวา ใครอะอาร์เซนอลซาก้าเหรอ โอ้ บูกาโยซาก้า มันไม่อยากให้เราได้หรือไง ขอโดเหรอครับ โด ดับเบิลยู บี เหรอ เก่งไหมโด ซี อาร์ เซเว่น ได้ไหม จัดไป เกินหกร้อย เปิดอีกกล่องหนึ่ง อืม ยู ซี แอล เยอรมัน ซี เอ็ม โหเฮียเวียด